เลี้ยงใหม่คือทางออก จีน่าเดอะเฟส เผยลุคผมสั้นปะบ่าเล่าเรื่องฝังใจผมขาดเหมือนหนูแทะ เตือนอย่าฟอกสีบ่อย 4 ครั้งใน 1 อาทิตย์ เรียกได้ว่าเป็นการออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่แอบเตือนสายรักการเปลี่ยนสีผมและกัดผมไปในตัวเลยก็ว่าได้ไม้โทสำหรับนางแบบและนักแสดงสาวสายแซบอย่าง จีน่าวิรายา หรือ จีน่าเดอะเฟส ที่มักจะมีไลฟ์สไตล์สวยเด็ดเผ็ดแซ่บมาฝากให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่ต่อเนื่อง เอส กันตพงศ์ยิ้มสดใสหลังแท็กทีมภรรยาพาลูกสาวเที่ยวทะเล หวานฉ่ำ วุ้นเส้น เปิดภาพคู่ว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมขอบคุณทุกคำอวยพร แอนซีเรียม ปล่อยทีเด็ดในชุดทูพีซสีขาวเตะตาเดินชิวสาดไฟลุกริมหาดอย่างล่าสุด วันที่ 26 กันยายน 2566 จีน่าเดอะเฟส ก็ได้ออกมาเปิดภาพสวยแอบแซบกรุบกริบในลุคสาวผมสั้นปะบ่า พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับผมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า คำเตือน อย่าฟอกสีผม 4 ครั้งภายใน 1 อาทิตย์จุดจบคืออย่างที่เห็น 1 ปีผ่านไปไม่ยาวสักที ขาดจนเหมือนหนูแทะเลี้ยงใหม่เลยละกัน ผมกลับมาหนาแล้วโว้ย ซึ่งหลังจากที่สาวจีน่าได้เผยโพสต์ดังกลอ้าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาเพื่อนพ้องแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์เพียบเช่น ฉันกำลังเป็นตามคำเตือนเธอ 5,555 ผมเข้มเท่านั้นที่กู้ชีวิตโจบก สวยจะสั้นจะยาวก็สวย สวยมาก เจ้าความรัก เอ้าเมื่อวานเพิ่งไปมาเลี้ยงผมไปด้วยกัน แบบนี้ดือ ผมสั้นลดวัยเลยนะ สวยๆ และอื่นๆ